โอ้ย สบายดียามเช้าพี่น้องจ้าแต่ว่าคือแดดแห้งแท้มื้อนี้ หนึ่งลูกชิ้นพี่น้อง ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองคนเด้อที่เมตตา แล้วก็มีหลายอย่างพี่น้องมีหลายอย่างเลย ที่เราสิเอามาให้เบิ่งเด้อ มี นี่พี่น้องจ๋า คุณพี่คุณสวยกับคุณแม่พุทธา ขอบคุณหลายๆเด้อที่เมตตาที่ฮักแพง เป็นกำลังใจให้ตลอดมาล่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเด้อ เจเล็กโอ้ คุณเชียงคุณเชียง กุนเชียง หากมานำอีเสี่ยวเกาเหลาเนาะเมื่อคืนนี่นางลงมาหา เอาของลงมาฝากเอาของลงมาตอน แล้วก็ลูกชิ้นถุงหนึ่ง อันนี้น่าสิเป็นแจ่วปลาแดกอิหยังหั่นแหละพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็แจ่วคือกันมีแต่แนวแซ่บๆเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เมตตา สองพ่อลูกลงเกี่ยวข้าวพี่น้องกฐินกับ พ่อเพิ่นอ้ายเพิ่นบ่ทันออกมาสงสัยยังหดดอกไม้หดภูให้ยายมั่ง หดไว้พี่น้องเอ้ย เป็น เป็นของหักของหวงของเพิ่นหดไว้ดูต่างหน้า โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อทุกคอมเมนต์คำติชมพี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆท่านที่ฮักแพงที่ห่วงใย อื้อแดดแห้งพี่น้องเอ้ย บอกให้พ่อเพิ่นไปหาคนงานเกี่ยวข้าวขึ้นมาเอิ้นพี่น้องเอ้ย จักสิได้ผู้ใดมาจักสิมีคนมาเกี่ยวให้หรือบ่ ท้องฟ้าก็ได้ โย ยังบ่ได้กินหยังเลย เจิกจิเลิกเจิก ชาซุยเกาเหลาแล้วก็ ผัวของนางลงมาเนาะ ลงมาบ่เฮิงดอกพี่น้องนางก็เมื่อ มื้อใหม่จั่งลงมาเล่นกันมีโอกาสหลายมื้ออยู่ดอกเนาะ <coughs> เฮ็ดหยังกินวะเฮ้ย หึ ค่อยเกี่ยวไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็หาคนงานก็คันบ่ได้ก็ค่อยเกี่ยวไปเนาะ มันก็เริ่มลงแล้วแหละข้าวก็ได้ เริ่มแบบล่มมาเด้พี่น้อง ใส่เครือยานางนะโอ้ย คือบ่คือบ่มีฝุ่นเลย โอ้ย อ่า
สวัสดีพี่น้อง
กระถินหน่อย
เกี่ยวข้าววันแรกพี่น้องพร้อมครอบครัวมื้อนี้
กระถินหน่อยคือเก่งแท้ โอ้ตะกะฮะ
เกี่ยวไปน้ำ
ขาวตะกะฮะนะเฮ้ย
อืม
ห่วงมันอะนะ
ไว้ใจ
<coughs>
ลูกชายบ่ มันเห็นอยู่
มันสุกฮอดหน้าเจ็ดไห่เว้ย
ว้าย
ฮะ
บ่แล้วเจ็ดไห้มันก็ได้เกี่ยวอีกเทื่อนึงเพื่อกู้
บ่
เพื่อกู้ที่นี่แล้วมันก็สุก
มันฮอดเท่าไรฮอดฮอดต้นดูบ่
เออ
หน้าน้อยได้อสาหน้าน้อยกันยัง
เออเพื่อเกี่ยวที่นี่แล้วมันก็สุกเพื่อเขากู้เขายังอะ เขาก็ต่อเลย แล้วก็ปั้นแล้วก็ยังเหลือตัว ขาว
สิบคนแล้วบ่เนาะ
สิบคนแล้ว
อันนั้นน่ะลุงแบะแล้วเรียบร้อยเราเห็ดมือเดียวคนงานเราสิบกว่าคน เฮ้ยสิบกว่าคนนะค่ำบ่บ่ได้ถามเราจักสิบ
ทำเนาะ
จักสิบจักโมงจะถามเราอยู่
สิบสี่คนแล้วเรา
หาก็ไปก้มไก่ละบ่
เอ้าจับในนั่นอีกเลย
ยังคือจับนั่นน่ะนะ
คนได้เกี่ยวครั้งแรกของปีพี่น้องครั้งแรกของเพิ่นนี่
ปาด ละหน้าต้นยังไงเอาแม่น่ะ
ที่แล้วบ่ทันได้เกี่ยว
นี่น่ะโกโดอยู่นะ ตัดเอามึงเด้ออย่าอวยอันนั้นมาใส่ตัวเองเด้อ
เดี๋ยวพังกับพังเขาที่ลงว่ะ ลงกับซ้ำเนาะ
ไม่เกี่ยวนะแม่แม่
อ้าวเกี่ยวได้แม่จะขึ้นไปเห็ดกินอยู่ หนึ่งเขาหนึ่งเขาหนึ่งลูกชิ้นไว้ฮะ จะขึ้นไปทอดวุ้นเสียง
เขามันก็งามเลย
ยายออกนะกว่าเฮ้ยเจ้าอย่าใส่ร้ายกรรมแม่เฮ้ย
เออสุดแปดกำหกกำแล้วเรื่องที่ฮุบอยู่
โอ้ เขามีบ่ยายออกนำ เริ่มเกี่ยวเขาครั้งแรกของ ปรีพี่น้องเอ้ย อาทิ้ง ปีเป็นห่วงอีกแล้วนะเฮ้ย เจ้าอย่าพาฮักคือต้นนี้เด้อปลามันสูดเองเด้อ กาบมันนะเอาไปเห็ดกระทงนะเห็นเขาหยิบ
งาม
อุ้ยหมักบวบขึ้นหน่วยใหญ่แท้น่ะเก็บไว้ก่อนมันสิเถา อืม มันเท่าแล้วกินไม่ได้ คุณน่ะ บักใหญ่บักใหญ่เลย มันสิแก่แล้วพ่อมึงเอ้ย จนสิแก่แล้วต้นนี้ป้าก่อน ป้าสองหมากนี่ก็ครึ่งหมอ แกงสกบใส่ปลา นี่เด้มาอันหนึ่งป้าแก่แล้วพอมึง อืม จะไปใส่ตู้เย็นไว้ยามเพิ่นแก่ ได้กินจนว่าเนี่ยได้พี่น้องเอ้ยเกิดเองก็ได้ ให้นะเฮ้ย ลุงแบะหมัดเขากับไผ
ลูกน้องเอ้ย
แล้วคือบ่จ้างเขาหมัดเนาะ
จ้างนะ สี่ห้าคนบ่
ไว้บ่ผู้เดียวเออบอกหนึ่งว่าเราสิหมัดเองโธ่ เก่งเติบแล้วสวะ
มันบ่จ้างดอกเขาก็เฮ็ดเองนำแหละเนาะ
หน้าเป็นถุง อืมก็ลืมให้เอาเสื้อแขนยาวออกมาให้
แขนยาวนะเธอเปิดมานะ
แขนยาวสีหนัง สีแหล่นะ
เออ
อ๋อ แขนมันตึง แขนยาวสีอันน่ะผู้พับอยู่ในผู้
สี สีส้มมันนาๆน่ะนะ
สีดำ
อยู่ทั้งหัวน่ะ
<coughs>
เขางามงามอยู่พี่น้อง เขานะ ถือว่า
พ่ออย่าพักขยงไปวัด
ถือว่าโอเคอยู่
ข้าวงามอยู่แต่ว่าจักสิได้จักสอบเนาะ แต่ละปีเห็นหน้าซองถุงก็ได้ร้อย ร้อยกว่าน้อยๆพี่น้องเอ้ย ร้อยเท่าไรเอ้ย
สิบร้อยเช้า
อืมร้อยสิบร้อยเศร้าแล้วก็ มาขาย ใส่ขาพุยค่าน้ำมัน
ที่ได้อยู่ทง ที่ได้อยู่เขา เพื่อจะว่าจะหัว อยากซ้ำเห็ดช่องทงผมจะ ของเขาคุ้มนะ
ถุงนั่นตัวให้คนเห็ดก็เอาสามสอบพี่น้องเอ้ย
ที่สิมาที่ว่ากับเราใหม่
<laughs> โอ้ยบ่เอาหาสอบบ่
เอาไปเที่ยวสอบแล้ว
<laughs>
แต่ละโบเฮ็ดก็ให้เขา โควิดเฮ็ด อันนั้นของกันมันกระทันหันเนาะ
กระทันหันสุกละหุก
สามสอง
ยายเพิ่นเว้าเองอ้าวมันมากูต้นนี่ติลูกนั่นหัวเข่าน่ะสองต้น
เขาว่า โอ้ยสามสองคอยบ่เฮ็ดเขาจะให้ได้ปล่อยง่วนนะเขา
เด้นั่นน่ะ ข้างล่างอีหลานำเนี่ยเออเอ้ยอย่าเกี่ยวใกล้นะแข่งตัวเองนะเด้อนี่นี่ห่วงหนึ่งในข้างล่างนี่ เด้น่ะในปลายน่ะเด้น่ะสองต้นพู เออเฮียงกันนั่นแหละ เห็นบอกมันเฮียงกันอยู่นะ
ครั้งแรกของอีลอยได้นี่
อืม ปงกับยายออกแล้ว โอ้เก่งเก่งเก่งโอ้
เกี่ยวเขา ร่วมครอบครัวพี่น้องเอ้ย
เก่งเก่งเก่งลูกสาวข่อย
ผมมี
มันบ่บาดมือเขาบอก
ผู้ใดมาปนมัน
อย่าเกี่ยวใกล้มือตัวเองเลยเด้ออย่ามันบาด
เขานั้นมันบ่บาด
มึงแน่ผ่อนเข่าเลย
เกี่ยวแล้วสิบาด โอ้ยให้ได้ซะแหน่เอ้ยให้มีประวัติศาสตร์ซะแหน่ ให้มีประวัติศาสตร์
เราว่าว่าพืชว่ามันงามแน่ปีนี้
อืม งามนะได้ปุ๋ยจากสอบหาสอบ แม่นบ่
สี่สอบ
สี่สอบ
มันคุยหาสอบไม่พอให้บ่ว่า
ปุ๋ยสี่สอบปีหน้าสิเอาหาสอบ
บ่เกี่ยวกับคุยเฮ้ยพ้นดีพ้นหยังคุยกับเกี่ยวน้ำอยู่ เดี๋ยวเฮากับเบิ่งหน้าเบิ่งในได้ มีธงเดียว
บาดนี้ขยามแล้งก็เอางัวลงให้นา
เออมันก็เอาลงคือกันนะ ตัวแก่น่ะจะไปเห็นแล้วแก่พุ่นลงน่ะเจ็ดไห้น่ะ
ยาม อืม อืม
งามกว่าแถวนี้เบิด
ก็เห็นอยู่ตอนน่ะย่างผ่าน
ว่า ผมก็ได้ทำเจ็ดไห้
นั่นนั่นนั่นลงมานะแม่เลย ทองไงทอง โอ้ยหมออยากกินข้าวบ่ลูก เฮ้ยอยากกินข้าวบ่ เฉย เฮ้ยลงมาน้ำอีก บักม่อนขึ้นแล้วลงมากินข้าวแล้วขึ้นไปแล้ว หางสัตว์นะอีเงินพี่น้องนางหางยาวนี่อีทอง อืมโอ้ยโอ้ยสองมือสองตีนเด้จับข่าวกันได้แล้วเอ้ย
แม่เฮาลืมเฮาไปจับแบบคือเฮา
<laughs> เด้เด้เบิ่งพ่อนะพ่อเฮ็ดได้ได อย่าทก
เฮาลืมแม่เมื่อกี้เฮาไปจับแบบคือเฮาจับ
อย่าทกแห้งเด้อมันสิมาถึงหัวเข่าอยู่บ่ เบิ่งพ่อแต่ละยืนเบิ่งพ่อซะก่อน พ่อพาเฮ็ดแนวใดอันนั้นน่ะ
เฮาลืม
โตผัดสิเป็น จับสองมือแนวใดอีก
เอาใส่หัวใส่หัวมันห่อนแดด
มันบ่พอดี
หมวกด้วยค่ะหมวกตัวนั้นน่ะ
อันหนึ่งคุณพอดี
หมวกตัวได้อ่านนี้สิเอา
เออบ่พอดีก็ปกไว้ซื่อๆลูก
เนี่ยเฮามาคือจับแบบนี้
อ้ามมักบวบหน่วยนี่ก็ลืมเห็นพ่อมึง พาดลายอีนี่โทษให้เจ๊ดำลงมาเอาน้ำนี่ อืม ลืมเห็นพี่น้องจะแม่นงาม อืม อาทิสักผ้าห่มสักหมอนได้สักอีกแล้ว ลงการอีกแหละพี่น้อง เผาการอีกก่อน อืมมาหน่อยอันว่าขี่อยู่นี่นี่ อืม เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเตรียมลงหน้าเวียกหน้างาน สบาย